Yeah ว้าว <laughs> รู้ไหมหนูๆวันโดแม่งโคตรเจ๋งเลย <laughs> ไม่มีใครชนะฉันได้หรอก
ใครบอกนายยังมีปืน Ares สามารถจัดการนายได้นะ
โอ้โห เดี๋ยวนะ ปืน Ares กากๆอันนั้นน่ะนะ
กากตรงไหน มึงฆ่าได้ก็ตายได้เหมือนกันน่ะ ยิงคนได้30ตายอีก30
ฉันแค่อ่อนมือให้พวกมันเท่านั้นเองนะ
<coughs> ถ้างั้นมาเล่นด้วยกันไหม
โอเคเราไปสู้กันไหม <laughs> ฉันว่าไอ้นั่นตายห่าแน่
You got this, pretty boy.
A few moments later.
<laughs> เฮ้ยเก่งจริงๆฮะ มันโคตรเก่งเลย
ขอทางหน่อย เดี๋ยวโชว์ให้ดู แม่งเก่งจริง
One eternity later.
ยิงไม่แม่นอย่ามาเล่นดิ อะไรวะ
เอาล่ะการแข่งขันพอแค่นี้กลับบ้าน พวกเราเองก็ยิงไม่แม่นนะเว้ย
อะไรเล่า Ares ไง และนายก็
เฮ้
เอาดี
ย
นี่เดี๋ยวฉันเล่น Ares นายก็โอดิน เห็นไหมเก่งโคตรเลย
ว่าอะไรยิงแทบไม่โดนสักตัว
แล้วเป็นไงมั่งฉันยิงเก่งไหม
โคตรกาก
โอ้เฮ้ยนี่ว่าแต่โอดินนายจะกินอะไรเหรอเท่ดีอะเติมมาเท่าไหร่เนี่ย
ฉันมีทุกปืนที่นายอยากได้
อย่าไปไหน